วันนี้เราจะมาทำปีกไก่ทอดน้ำปลา อันนี้ครูนกเล็กจะใช้ปีกกลางนะคะ แล้วก็มาผ่าครึ่ง มันจะได้กรอบๆเนาะ
อืม
โอเค เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลากัน ปีกไก่ทอดน้ำปลาทำง่ายมากนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อย
อร่อยอร่อย
ใช่ อันนี้ครูนกเล็กซื้อปีกไก่มาครึ่งกิโลนะคะเอามามา เอาเอาทัพพีมาเดี๋ยวแม่เทน้ำปลาใส่ให้ ตวงน้ำปลาใส่เนี่ย ใช้น้ำปลาทิพรสนะคะ ออกนัวๆหน่อย อ่า ช้อน อ่า อีกอีกช้อนอีกอีกทัพพีหนึ่งอีกทัพพีหนึ่ง อีกทัพพีหนึ่ง อ่า
อร่อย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 
ใช่ โอเค แค่นี้พอ ไม่ต้องเค็มมากนะคะ อ่ะคนลูกคน
หอมอ่ะ
หอมน้ำปลาใช่ไหมเอาหมักน้ำปลาก่อน คน คนไป อันนี้เป็นปีกกลางนะ
หอมหอมหอมอ่ะ
จ้า เอาคนสิลูกคนให้มันทั่ว คน คนให้ทั่ว จับด้วย จับตรงนี้ด้วย อืม
หนูชอบกินดิบ
ฮะ
ๆหนูชอบกินอย่างนี้อ่ะ
เออ ชอบกินเดี๋ยวทอดให้สุกก่อนเลย ค่อยกินลูก อ่า คนให้ทั่วนะ คน
ปีกปีกเหมือนนก
อ่า ปีกเหมือนนกนั่นแหละ ตรงนี้มันเป็นปีกกลางลูก แล้วแม่ก็มาผ่าครึ่ง มันจะได้ทอดกรอบๆไง
หอมหอมอ่ะแม่ลองดมดูสิ
ใช่ อืม มันหอมน้ำปลาลูก เราใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวพอ เราจะทอดน้ำปลา
แต่น้ำมัน
ฮะ
น้ำมัน
น้ำมันต่อไปคนไว้นะ เดี๋ยวแม่ตั้งกระทะ ตั้งไฟ
หอมหอมนะคะ
หมักไว้ หอมป่ะ
หอม
จะหมักไว้ก็ได้นะคะ คนให้ทั่วลูก คนให้ทั่ว คนต่อไป ให้น้ำปลาซึมเข้าไปในไก่ ว้าว อ่า ตั้งกระทะ ไฟ ไฟแรงหน่อยนะคะ ไฟกลางๆก็พอ ไม่ต้องแรงมาก เดี๋ยว เดี๋ยวตอนทอดเนี่ย ถูกใจต้องระวังนะลูก เด็กๆก็ต้องระวังนะคะ เวลา ทอด อยู่ใกล้น้ำมันไม่ได้ เดี๋ยวมันน้ำมันกระเด็นใส่ กระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป
หอมหอมเลยนะคะ น้องถูกใจใส่เสื้อไว้ฟอแลเหมือนคุณคุณแม่นะคะ
เออ ทำไมนะ
น้องถูกใจใส่เสื้อไว้ฟอแลเหมือนคุณแม่นะคะ
น้ำมันเดือดยัง น้ำมันร้อนยัง
น้ำมันร้อนแล้วจ้า
น้ำมันร้อนแล้ว อ่ะ ถูกใจหลบไกลๆลูก ตอนนี้เดี๋ยวคุณแม่จะทอดเอาไก่ใส่ กระทะ ต้องหลบไปไกลๆหน่อย นี่ถูกใจมายืนดู ยืนดูอยู่ตรงนี้นะลูก อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อ่า
โอ้
นี่ ว้าว อืม ไม่ทั่วไม่ทั่ว อืม ประมาณนี้พออย่าแน่นมาก มันไม่กรอบ รอ
นี่คะให้มันโต
ได้ยัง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 ต้องรอสักพักนะคะรอให้มันแบบเกรียมด้านหนึ่งก่อนแล้วค่อย พลิก
นกไก่เป็นลม เออ แม่สงสาร
ถูกใจต้องไปไกลๆลูกเนี่ยแม่โดนอย่างเงี้ยเอาใหม่
เจ็บไหม
เจ็บลูก
เลือดไหม
ไม่เลือดหรอกลูกแต่มันจะพอง
หัวก้อน
ถือสองมือเอาขนมวางก่อน มาจ้ะ อืม อ่าปีกไก่ทอดน้ำปลาได้แล้วลูก
เดี๋ยวหนูจะเอาปีกไก่มามากินในบ้าน
ฮะ
เพราะว่าหนูดูโทรทัศน์อยู่ แม่
จ้าลูก น
แม่เอาปีกไก่
ี่ว้าวน่ากินไหม
แม่แม่เอาปีกไก่มาโลในบ้านหนูอยากกินในบ้าน
อ่ะ มา นี่
นี่
นี่นะคะปีกไก่ทอดน้ำปลา
ป้า
อ่ะ ข้าวเหนียวกับ ไก่ แค่นี้กัน ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันยกจับขึ้นยก
อุ้ยร้อน
ร้อน <laughs> แม่ก็ ทอดกรอบเลย ลองชิมดู กินได้ไหม
อืมอืม
ไม่หนูไปกัดตรงกระดูกทำไมน้ำลายไหล นี่ตรงนี้สิ อืม เป็นไง อร่อยไหม อร่อยเปล่าพูดสิอร่อยไหม ชมแม่สิอร่อยไหม
อร่อยอื
เห็นไหมกินนะ
ม
อืม อร่อยอืมข้าวเหนียวมันอร่อยเลย อืม
การกดติดตามน้องใจนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะกินข้าวเหนียวไก่ทอด อร่อย อืม อ่ะยกไปไหนอ่ะ
ไปเข้าในบ้าน
เอ้าไม่ให้แม่กินเหรอ
ก็กินในบ้านสิ
แม่มันทอดไก่มันเหลือเนี่ย อร่อยอ่ะ อร่อยมาก ข้าวเหนียวร้อนๆกินหน่อย กำลังดีเลย